สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวโฟจะพาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวเดินเล่น รอบๆหมู่บ้านแถวร้านที่โฟอยู่นะคะพอดี วันนี้ปิดร้านปิดร้าน สามสี่ วันนะคะ จากวันพฤหัสถึงวันเสาร์นะคะ แต่ว่าวันนี้ช่วง พักนะคะ โฟจะพาเพื่อนๆออกมาเดินรอบรอบหมู่บ้านนะคะ รอบร้านนะคะ ว่าบรรยากาศแถวแถวร้านที่โฟอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ พอดีพาหมาของช่างเขามาเดินเล่นนะคะ ให้ช่างเขาทำงานแล้วก็พาหมาเขาออกมาเดินเล่น เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆนะคะ ว่าบรรยากาศรอบๆร้านที่โฟอยู่ในเบลเยียมเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
Ja.
Ah, ik heb dat hier. Oh, wat zit er ook uh, parler de goed, hè?
Huh?
Zit er daar zo heel goed uit, hè?
Het is wel goed dat ze dat over een greppel gaan, anders vinden dat nooit. Hè?
Mm.
นี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆกลับย้อนกลับมาแล้วนะคะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนฝั่งที่จะเข้าทางร้านโฟแล้วนะคะ ถนน นะคะเริ่มโซนนี้ก็จะเป็นตึกที่ใกล้ร้านที่โฟอยู่นะคะ เนี่ยค่ะทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็มีพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนบ้านพักคนชราศูนย์ให้อาหารต่างๆนะคะเนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นมีโรงเรียนสอนเต้นรำนะคะตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้น ซี เอส เนี่ยจะเป็นร้านทำผมนะคะแต่ว่าร้านนี้เขาย้ายไปละนะคะนี่ถ้าเพื่อนๆเห็น ป้ายขาวๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นตึกร้านโฟละ มาถึงแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่าช่างเขาทำร้านไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะมาถึงหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ก็ยัง
Terug. Huh? Hè, maat? Ja, ja.